ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปเมื่อกี้ก็ ระหว่างข้ามคลองเดินทางมา ตอนนี้มาถึงไร่ปาล์มแล้ว โน้แหละจนสุดด้านข้างจะเป็น เขาก็ปลูกปาล์มเหมือนกันแต่เลาะริมคันแดนนี้เขาจะปลูกยูคา จนสุดนู่นแหละ สุดตานู่นแหละ ก็จะไปเจอปาล์มของผู้ใหญ่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นปาล์มของผมเองนะครับ นี่ต้นใหญ่รกหน่อยนึง จนถึงนู้นแหละทะลุไปถึงป่าไปถึงคลอง ไปทางนู้นนะครับไปทางนู้นถึงคลองนู้นเลย เรามาถึงแล้วนะ ปาล์มช่วงนี้ก็เจอกระทบแรง เวลาอากาศแปรปรวนนี่ขาดน้ำ เขาก็จะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยออกผลเท่าไหร่เอามาดูกันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะ นี่คือ ตอนแรกที่เข้ามาดูนะ ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ นะ ร่มรื่นนะทุกคนถ้าใครชอบ ฝนเพิ่งตกมา 2-3 วันเนี่ย มันเย็นฉ่ำเลย นะ นี่คือปาล์ม เนี่ยไม่ค่อยมีลูกเดี๋ยวต้องเอายา เร่ง ฮอร์โมนเร่งดอกมาฉีด นะ เข้าไปดูอีกหน่อย ว่าจะมี ผลผลิตพอเก็บได้ไหม โอ้พอมีอยู่บ้าง แต่ต้องเล็มๆหน่อย ดูสิ ต้นนี้พอมีไหม โอ้พอได้นี่มี นี่ก็จะเป็นลูกแบบนี้นะ ยังไม่ได้อัดปุ๋ย ยังไม่ได้อัดปุ๋ยนะ ทลายก็ไม่โตเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวต้องมีเวลาให้เขา เข้ามาจัดการหญ้า แล้วก็ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยให้เขาบำรุงเขาสักหน่อย เพราะที่ผ่านมามันเป็นแล้งเราก็เลยปล่อย นะ ทลายก็จะเล็ก นี่เข้าปีที่ 4นะ เมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะเมื่อต้นปีที่แล้ว เขาเริ่มออกนะโอ้โหดกมาก นะอันนี้ก็ ไหนดู อันนี้ก็ โรยแล้วแต่ก็เก็บได้นะพวกนี้ก็จะเก็บ นะมันเขาเป็นฝ่อเป็นเชื้อราเยอะมากเลย อากาศที่อบอ้าวแล้วก็ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ยปาล์มเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยติด เขาชอบชื้น เย็นนี่ แสดงว่าฝน มาเนี่ยเริ่มออกดอกเดี๋ยวต้องเอายา ฮอร์โมนมาฉีด เขาเริ่มจะออกดอกแล้ว ความชุ่มชื้นในดินมีแล้ว เนี่ยก็จะมีสายน้ำหยดที่ผมเคยบอกเคยเล่า ล็อกหนึ่งก็จะมีอยู่4เส้น4สาย นะ นี่ แต่เวลาให้น้ำจริงเพราะปั๊ม เล็กที่เตรียมไว้ว่าจะเอามาทำอยู่ ก็จะ น่าจะพอได้อยู่ นี่คือปาล์ม ไม่ดกนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแต่นี่กำลังจะออกกำลังออกดอกใหม่ เห็นงี้เราก็ชื่นใจ นะ อย่างเนี้ยเราเดี๋ยวเอายามาฉีดบำรุงเลย บำรุง ฉีดยาหญ้าใส่ปุ๋ย ก่อนที่จะเข้าหนาว อันนี้ก็ ช่อนี้เก็บได้หรือเปล่า ยัง อีกนิดหนึ่ง สัก2 อาทิตย์ก็เก็บได้ อาทิตย์กว่าๆก็เก็บได้ นะมันไม่ดก แต่ถ้ายามปกติ ดกมาก ล้อมรอบเลยมีล้อมรอบเลย นี่เจออากาศแรงเนี่ยอันนี้โยเป็นผลเลยเป็นฤทธิ์ออกฤทธิ์เลย เห็นไหม ก็ เก็บได้บ้างอ่ะเอาเราไปดู โซลาร์เซลล์ที่ทำไว้ไหนดูซิ โอ้โห ลุยกันเลยดีกว่า เนี่ยไม่ได้เข้ามานานแล้ว เห็นไหมโซลาร์เซลล์เราทำแบบ ชาวบ้านทำเอง หญ้าขึ้นรกแล้ว เห็นไหมทุกคนนี่340 วัตต์2แผงนะ เราต่อแบบ อนุกรมใช่ไหมน่าจะต่อแบบอนุกรมนะเป็น48 โวลต์นะ เขามีวิธีการต่ออยู่ เราก็เรียกลืมชื่อเรียกซะแล้ว แต่ว่าตอนทำเราก็ดูให้ละเอียดก่อน เราถึงจะทำถ้าไม่งั้น พอทำแล้วมันไฟมันไม่แรงอ่ะ คือไฟจริงๆเขาแรงอยู่ นี่ต้องต่อไป เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แผงนี่ครับ2แผง ไม่ได้มาดู เดือนกว่าๆเลย ร่วม2 เดือนเลยแหละ หญ้าขึ้นละ นี่คือสวนปาล์ม ไม่ค่อยดกแต่ก็ยังมีอยู่ ลูกก็ยังมีอยู่ อันนี้ยังตัดไม่ได้ ยังดิบอยู่ นะ ออกดอก ออกช่อใหม่ ค่อยยังชั่วหน่อย พอเห็นออกช่อใหม่แล้วมันรู้สึก ดีใจอ่ะ เนี่ย อันนี้คือผลพวงที่แล้วมา เห็นไหม <coughs> เขาจะฝ่อด้านบนนะ ด้านในยังดีนะ ด้านข้างส่วนอื่นก็ดี คือเราไม่ได้เก็บ มันจะมีข้างในอีกนะ ปาล์มมันไม่ใช่มีแค่ข้างนอกอย่างเดียว มีชั้นนอก มีชั้นใน เต็มนั่นแหละ เขาเหมือนทลาย อันนี้นี่เห็นไหม ออกดอกใหม่ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย ดอกใหม่เงี้ย เห็นแล้วชื่นใจ เดี๋ยวเอาฮอร์โมนมาฉีด นี่ อันนี้คือท่อน้ำที่เราสูบมา เดี๋ยวไปดูปั๊มซะหน่อย น้ำมันขึ้น ไม่รู้จะเป็นยังไง อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน นะ ทุกอย่างไม่ได้แล้วมาฟรีละ นะ นี่ก็ต้องใส่ใจอะ ไม่ใส่ใจก็จะไม่ได้เนาะ ครับ สวัสดีทุกคนครับ